ยินดีต้อนรับสู่ wartech zone ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางการทหารใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ทุกระบบทุกมิติที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณชื่นชอบอาวุธล้ำสมัยขีปนาวุธอากาศยานรบหรือระบบป้องกันขั้นสุดยอดอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในขีปนาวุธที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 ขีปนาวุธ Thunder Lance ระบบจรวดพิสัยกลางที่ผสานความแม่นยำ ความเร็วและพลังทำลายล้างไว้ในลูกเดียว Thunder Lance ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเอกชนด้านยุทโธปกรณ์ในยุโรป ซึ่งมีความร่วมมือจากทั้งฝรั่งเศส เยอรมนีและสวีเดนโดยโครงการนี้มีเป้าหมายในการพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามในสมรภูมิยุคใหม่ ทั้งจากรถถังเครื่องบินไร้คนขับและฐานยิงของศัตรู ขีปนาวุธ Thunder Lance มีระยะยิงที่สามารถทำได้ไกลถึง 750 กิโลเมตร และใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง GPS Inertial Navigation และเซ็นเซอร์ตรวจจับอินฟราเรดขั้นสูง ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวันหรือกลางคืน ด้วยความเร็วสูงสุดที่ Mach 5 ซึ่งเร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่า Thunder Lance ถูกจัดอยู่ในประเภท Hypersonic Tactical Missile หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทางยุทธวิธี ซึ่งหมายความว่าศัตรูจะมีเวลาในการตอบโต้น้อยมาก ทำให้การยิงตอบโต้หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศมีโอกาสที่จะพลาดเป้า นอกจากนี้หัวรบของ Thunder Lance ยังสามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่หัวรบระเบิดแรงสูงแบบธรรมดา หัวรบเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบ EMP ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมายได้ทันทีที่ระเบิด ระบบปล่อยตัวของ Thunder Lance ยังถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้มันโดดเด่นเหนือขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ โดยมันสามารถยิงได้จากทั้งภาคพื้นดิน รถยนต์ติดตั้งเคลื่อนที่และยังอยู่ในระหว่างการทดลองปล่อยจากเรือรบขนาดกลางอีกด้วย ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณป้องกันจำกัดสามารถเลือกใช้งานได้หลากหลายและคุ้มค่า ในปี 2026 นี้ Thunder Lance ได้ผ่านการทดสอบจริงในสถานการณ์จำลองสมรภูมิในทะเลทรายและภูเขาหิมะของยุโรปตอนเหนือ ซึ่งผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำที่ระดับ CEP เพียง 3 เมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับขีปนาวุธในประเภทเดียวกัน ในด้านต้นทุน Thunder Lance ถือว่าไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงเกินไป โดยราคาประมาณการในปี 2026 สำหรับ 1 ลูกอยู่ที่ราว 3.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 118 ล้านบาทไทย ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นอื่นๆ อย่าง ATACMS หรือ Iskander หลายประเทศในยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลางได้แสดงความสนใจในการจัดซื้อ Thunder Lance และบางประเทศก็เริ่มกระบวนการสั่งซื้อเบื้องต้นแล้ว อาทิเช่นโปแลนด์ฟินแลนด์และอิสราเอลซึ่งกำลังมองหาขีปนาวุธที่สามารถเสริมศักยภาพการตอบโต้แบบเร็วและแม่นยำ ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จาก NATO ยังระบุว่า Thunder Lance จะมีบทบาทสำคัญในการถ่วงดุลทางทหารระหว่างฝั่งยุโรปและศัตรูที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพราะมันสามารถถูกใช้งานได้ทั้งในสถานการณ์ป้องกันและการโจมตีเชิงรุกแบบ Surgical Strike สิ่งที่ทำให้ Thunder Lance น่าจับตามองที่สุดก็คือความยืดหยุ่นในการใช้งานความเร็วในการตอบโต้และระบบนำวิถีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าขีปนาวุธรุ่นนี้อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของขีปนาวุธยุทธวิธีในยุคต่อไป แม้ว่าจะยังไม่มีการนำ Thunder Lance ไปใช้ในสนามรบจริงแต่จากการทดสอบและข้อมูลที่เปิดเผยออกมา ดูเหมือนว่ามันพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนเกมรบในสมรภูมิสมัยใหม่ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่อง wartech zone ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า Thunder Lance จะสามารถเปลี่ยนสมดุลพลังทางทหารได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเราจะรอฟังความคิดเห็นจากคุณ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือคำบรรยายอื่นเพิ่มเติมเช่นคำอธิบายวิดีโอหรือแท็กคลิกถามได้เลย